อีกหนึ่งคนที่ถูกถามก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นักข่าวก็ไปถามเหมือนกันบอกว่า
ครับ
เดือนสิงหาคมที่คุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวประเทศไทยจะดีขึ้น การเมืองจะดีขึ้น รวมถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยพ้นโทษแล้วจะได้ใบบริสุทธิ์
อืม
จริง ๆ แล้วหลังจากนี้จะมีความคืบหน้ายังไงบ้าง คุณทักษิณจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยยังไงบ้าง
ครับ
คุณภูมิธรรมบอกว่าก็อาจจะมาช่วยได้ แต่ต้องไปถามเจ้าตัวเองค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุนะคะบอกว่ามีโอกาสที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกจะนำความรู้ความเห็นที่มีรวมถึงประสบการณ์มาช่วยเหลือประเทศชาติแต่จะเป็นเรื่องใดบ้างคงต้องไปถามเจ้าตัวเองส่วนเมื่อพ้นมลทินแล้วจะเข้ามาพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็เข้าไปใช้งานพรรคได้ตามปกติเช่นเคยค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นความเห็นท่านนายกนะครับท่านทักษิณนะครับ คือท่านเองท่านก็อยากจะ เอาความรู้ความคิดเห็นที่ท่านมีอยู่ประสบการณ์ที่ท่านมีอยู่ อยากจะช่วยเหลือประเทศชาตินะครับอันนี้ก็ต้องถามท่าน ว่าท่านจะช่วยอะไรยังไงนะครับ หรือจะมีความคิดเห็นในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ ก็ต้องอยู่ที่ท่านนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบว่า วันที่24 28อันเนี้ยเป็นอะไรอยู่ที่ตรงไหนยังไงก็ต้องถามท่านนะครับ ผมว่าไปถามที่ท่าน ก็ถ้าท่านพ้นมลทินทั้งหมดท่านก็เข้าไปช่วยงานพรรคได้
ทีนี้มีอีกประเด็นร้อนของพรรคเพื่อไทยก็คือกรณีของคุณวันอยู่บำรุงและร้อยตำรวจตรีเฉลิมอยู่บำรุงนะคะนักข่าวก็ไปถามว่าจะมีการไปพูดคุยเคลียร์ใจกันไหมคุณภูมิธรรมบอกว่าร้อยตำรวจตรีเฉลิมเป็นผู้ใหญ่ที่ผูกพันกับพรรคอย่างมากเป็นที่เคารพนับถือของสมาชิกเมื่อเกิดความขัดแย้งส่วนตัวก็ไม่อยากให้มีการพูดคุยกันมากเกินไปขณะที่กำลังมีปัญหาจึงขออภัยที่ไม่สามารถให้ความเห็นเรื่องนี้ได้แต่เชื่อว่าทุกอย่างจะคลี่คลายตามที่ควรจะเป็นหากมีโอกาสก็จะมีการพูดคุยกันอย่างแน่นอนเราเชื่อว่าการพูดคุยนั้นดีที่สุดอยู่แล้วเชื่อว่าคนที่เป็นญาติพี่น้องที่เคารพนับถือเป็นเพื่อนยังไงก็ต้องได้พูดคุยกันและคลี่คลายได้ดีเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดเชื่อว่าหากมีคนเข้าไปพูดคุยก็เชื่อว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายลงเชื่อว่าคนทุกระดับภายในพรรคสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้หมดค่ะ
เฉลิมเป็นผู้ใหญ่ที่ผูกพัน กับพรรคมานาน และเป็นที่ นับถือเคารพของคนของสมาชิกพรรคทั้งหมดนะครับกรณีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไม่อยากให้มีการพูดคุยกันมากเกินไปในระหว่างที่กำลังเป็นปัญหานะครับ เพราะนั้นก็ต้องขออภัยว่าก็ยังไม่มีความเห็นในเรื่องนี้ แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปตามครรลองที่มันควรจะเป็น
อีกประเด็นหนึ่งกรณีที่คุณเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะที่ออกมาบอกว่ามีความรู้สึกอึดอัดที่มีการพับโครงการไร่ละ 1,000 บาทและนำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งมาแทนจะกระทบกับฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยหรือไม่คุณภูมิธรรมมองว่าสื่อมวลชนไปพูดคุยหรือเขียนข่าวไม่ตรงกับความเป็นจริงเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งและการชดเชยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 มันคนละเรื่องกันในส่วนของปุ๋ยคนละครึ่งตอนนี้เกษตรกรอยากได้เงินสดก็เป็นเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งขณะที่จะนำไร่ละ 1,000 กลับมาหรือไม่ก็เป็นคนละเรื่องไม่ควรนำมาเป็นเรื่องเดียวกันเห็นใจสสที่ต้องเจอประชาชนเมื่อประชาชนเข้าใจข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วนจึงเกิดความไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะ